สวัสดีครับผมมื้อนี้สิมา เอาไข่ตั๊กแตนเขาฟักครับนี่ได้สี่แว่ครับ ได้สี่ขีดประมาณสี่ขีดนะครับเอาเขาฟักครับมื้อนี้ อ่ะมาเลยครับ ครับ ไป เราเอาไปเข้า กรงฟักกันเลยครับ ไปฟักกันเลย ฟักกันเลยครับ นี่แหละครับกรงเฮ้าครับ นี่คือกรงฟักไข่ตั๊กแตนของเราครับเห็นบ่ ผมกางเรียบร้อยแล้วเอาขอฟังฟังเดียวหนึ่งครับ ฟังเดียวเปิดง่ายตัวการอัน พุ่มน้ำเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง ตั๊กแตนนี่ครับเห็นบ่ เปิดแล้วก็ปิดฝาไว้ เพราะว่ามันต้องปิดฝาอบไปจัก สามมือครับ สามวันสามวัน สามวันครับ เดี๋ยวตัวนี้ปิดฝาให้กันโอ้ย เปิดแล้วปิดยาก อ่าเรียบร้อย อบไปจักสามมือ ยังไม่เปิดครับ นี่ครับ เอาอบไปเรียบร้อยแล้ว สามวันมาเปิด กรงตั๊กแตนกะขนาด เมตรแปดสิบคูณ เมตรห้าสิบครับผม เป็นด้ายขาว คล้ายกะ นี่ ถือว่าใส่ได้อยู่ บันนี้ก็ นี่นะครับ เป็นเส้นนี้แหละ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นะครับ ว่ามันเป็นแบบไหน นะครับ เอา คลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับนี่ครับ